ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็เดินทางมา ดอนปู่ตาเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง ประวัติปู่เฮาก็บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่น เรื่องตัวดีตัวเด็ดเรื่องโชคเรื่องมานนี่ปู่เฮาก็ผู้ใดมาขอก็ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาถามข่าวหาพ่อจำเนาะค่ะได้ข่าวว่าพ่อจำนี่ไปบวชแล้วเป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะแอดตกข่าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ท่านได้ฮู้นำหมู่เนาะค่ะก็สิไปถาม แม่นีเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น ปู่เพิ่นบวชอยู่ไสจังใดเนาะค่ะหาพี่น้องอยากมากราบมาหาเพิ่นก็สิได้มาถึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไป ถามแม่นีก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าพอจำเฮาบวชแต่มื้อใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตกข่าวค่ะพี่น้องตกข่าวค่ะมาตาม ค่ะแอดก็ได้เดินทางมาดอนปู่ตาเฮาเนาะค่ะพี่น้องก็มาขอพรไปนำกันเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ พุ่นน่ะแม่นีเพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะทำความสะอาดนะคะ ค่ะนี่เป็นบริเวณ แต่ก่อนนี่บ่มีฮอดหม้องสิย่างพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแน่นถนัด
โควิด
<laughs>
ยามโควิด
ค่ะ ค่ะ
เอาไป
โอ้แม่เพิ่นทำความสะอาด โอ้แม่คะสวัสดีค่ะ ค่ะแม่นีค่ะสวัสดีตอนเช้าๆ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ ค่ะโอ้ยมีแต่แอดพรพารวยสุพารวยตกข่าวบ่ฮู้ว่าพ่อจำบวชไหมแม่
บ่
ค่ะ
บ่เห็นเพิ่น
<laughs> ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะบ่เห็นเพิ่น
ปูแล้วอั่น
อืม ค่ะโอ้แม่ก็มามามาไหว้ปู่ตาเฮาเนาะค่ะเนาะ
มาอั่นซุมื้อลางมื้อก็มาสวย
ค่ะ
ลางมื้อก็มาเช้า
อืม ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะ
ใส่บาตรแล้วค่อยมา
ใส่บาตรแล้วค่อยมาเนาะแม่อืม ค่ะเป็นจั่งใดก็พ่อตาเฮาคือ ไปทาง บวชแล้วคือ เพิ่น จั่งใดค่ะเพิ่นค่อยอยากไปบวชบัดนี้คือสิไปทางศาสนาไปแล้วบ่คะไปทางวัดทางวาไปจั่งซี้บ่คะแม่
เพิ่นนั่นนั่นเพิ่นสร้างอัน สร้างศาลา
โอ
ส้ร้างรั้ว
อืม
บูรณะศาลาใหม่
ค่ะอืม
แล้วก็เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นอบต
ๆโอ้ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างแล้วเพิ่นก็เลยบวชให้ปู่เฮา
โอ้ค่ะค่ะ
บวชเอาบุญเสริมบารมีเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้บวช
จ้า
ค่ะอื เบิด
บ่
เสริมบารมีเนาะแม่เนาะ
แม่นเพิ่นสิสึกมื้อใดหั้นบ่รู้นำเพิ่น
โอ้
เพิ่นบวชเอาบุญ
ค่ะบวชเอาบุญเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าปู่บอกว่าอั่นสิให้เลาถวายอยู่
อืม
เพิ่นหามื้อดีอยู่ปู่ ปู่จ้ำเลาสิพาเฮ็ด
โอ้ ค่ะ
ถวายเบิด
อืม
เอาแต่วัดได้สายสิญจน์มามาพี้มาจัดงานอยู่พี้
โอ้ มาจัดงานดอนปู่ตาเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าสิเป็นมื้อใดหั้นบ่รู้เพิ่นเบิ่งมื้อมันอยู่
อืม ค่ะ แต่ก่อนเรานี่ก็ดอนปู่ตาเรานี่ก็คับคั่งเนาะแม่เนาะบ่มีฮอดบ่อนสิย่างเนาะ
แม่น ยากนำโควิด
ย่างนำโควิด
ผู้ไปผู้มา
ค่ะ
มาเพิ่นก็มาแวะมาหยังคราวหนึ่งเพิ่นก็ไป เพราะว่ามันอยู่โดนบ่ได้เนาะ
เนาะมันต้อง save เนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นโรคหลายซุมื้อนี้
ค่ะ
แต่คนมาแต่ไสแต่ไผซุคนซุย้านกัน
ค่ะ ค่ะแอดได้เห็นข่าวพ่อจ้ำเราก็เพิ่นก็ให้เลขเข้ามาแล้วเนาะแม่งวดก่อนหั้นก็
เข้าสู่งวดของปู่จ้ำเรา
อืม ของปู่จ้ำเข้าคู่งวด
งวดก่อนเพิ่นก็ให้หกสาม
ค่ะ
มันออกสามหกเนาะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็ให้เก้าห้ามีเลขสี่คู่
อืม
เลขเพิ่นน่ะ
ค่ะ
มีเก้าห้าเลขเพิ่นน่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เข้าอยู่
ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ทันได้เยี่ยมมาติแม่งวดนี้
เพิ่นก็สิได้แล้วติ อั่น คันบ่ เพิ่นว่าได้แล้วล่ะว่าบ่ทันได้บอกไผ
โอ้ ค่ะ แอดก็สิได้ไปหาเลาอยู่ดอกค่ะ
เพิ่น เพิ่นว่าบ่ทันบอกไผดอก หั้นมันบ่ทันได้ใกล้มื้อว่าซั้น
โอ้ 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 ค่ะ
ไปหาเพิ่นอยู่มื้อวานเพิ่นว่าอั่นได้แล้วบ่ปู่ได้แล้วนั่นบ่ทันบอกไผดอกว่าซั้นปู่ว่าน่ะ
โอ้ ค่ะ
บางคนก็สิบ่รู้ว่าปู่จ้ำบวชเนาะ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นบวชอยู่วัดใดบัดนี้แม่
อยู่วัด อั่น ในบ้านศรีสว่างวงศ์เรานี่ล่ะหม้องอั่น
อืม วัดศรีสว่างวงศ์เรานี่ล่ะติแม่
จ้า
อืม
หม้องวัดหม้องอั่นปู่หม้องเพิ่นสร้างพญานาคนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมเอ๊ะ
เพิ่นอยู่ในหั้นล่ะ
อืมๆๆหม้องเพิ่นเฮ็ดสร้างบัดนี้เพิ่นก็สิพาถวายกุฏิที่ เอ๊ยศาลาที่เฮ็ดใหม่นี่เนาะแม่เนาะ
เทิงรั้วเทิงหยังทุกอย่างที่เพิ่นสร้างไว้
ค่ะ
ปู่บอกว่าให้เลาถวาย
อืม ค่ะ โอ้ ถวายถวาย
เพิ่นก็หามื้ออยู่จ้า เพิ่นหามื้ออยู่มื้อใดดีเพิ่นค่อยสิเอา
อืม อืม ค่ะ
ปู่เราน่ะ
ค่ะ ก็สิได้มาตุ้มมาโฮมกันเนาะแม่เนาะคือเก่าค่ะ
แม่น
แต่ว่าโอ้ยังยากแต่อันเดียวนี่เนาะแม่เนาะ
ยากนำโควิด แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่
ค่ะ อืม
คันได้ยินข่าวก็มา
ค่ะ ก็สิ
เอาบุญนำกันเนาะ
เอาบุญค่ะแม่นแม่ค่ะ อืม อันนี้พอดีกายมานี่ก็เลยเห็นแม่นีพอดี
เออ
กำลังทำความสะอาดน่ะค่ะ
แม่นี่เลขว่างหั้นก็เข้าอยู่
ค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นให้สิบกว่างวดเนาะ
ค่ะ โอ้ยบ่แม่น
ให้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดงวด ผิดไปสองงวด
ค่ะ
งวดนี้ปีใหม่งวดว่างวันที่สิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้แต่ก่อนเพิ่นให้เป็นตัวเลข
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เป็นความฝัน
โอ้
งวดก่อนนั่นงวดออกสามสิบวันที่สามสิบ
ค่ะ
ได้สามตัวเดียว
ได้สามตัวเดียว อืม
มันได้ออกสามหก
โอ้ ค่ะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแม่นเดะเนาะแม่เนาะ ก็ถือว่าเข้า
เพิ่นบอกว่าแม่ยิงสามคนอยู่นี่เด้อบ่ต้องกลับว่าซั่น
อ้าว
ก็เลยเห็นบ่มีแอดมินมาถามดอกเพิ่นบ่มาเที่ยวนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดนี่ก็ได้อั่นเป็นความฝันอีกเด้
ค่ะ
ฝันว่าสองคนนำหาผู้หนึ่ง
อืม
ขึ้นรุ่นมากอะเลขก่อนหลังเลขออกเด้เนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคนนำหาผู้หนึ่ง
อืม
วังหนึ่งมันไปไสว่าซั่น
อืมอืมอืม
ก็เลยอั่นสร้างกองบวชนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ทำบุญนำเพิ่นแหน่เล็กน้อยก็เลยมาบอกปู่ว่า ขอโชคขอลาภนำเพิ่นเพิ่นยามมื้อแลงมาก็เลยฝันว่ามีคนเอากุ้งมาให้
อืม
ก็เลยว่าอั่นเพิ่นบอก แต่ว่าซื้อบ่ได้
ค่ะ
เป็นหยังคือว่าซื้อบ่ได้คันเห็นเลขแล้วมันซื้อได้ก็บ่ถูก
เออ
ก็เลยว่าอั่นกุ้งมันเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าสองสองคนนำหาผู้หนึ่งเลยเป็นสองเก้าเลยเป็นหนึ่งเก้า
อืม
เลขมักน่ะ
ค่ะค่ะอ้าวก็เข้าคือเก่าตัวซั่นแม่
ก็เลขเข้าอยู่เพราะว่างวดปีใหม่เนาะ
ว่า ค่ะ
ปีใหม่ขอเพิ่น
อืม อืม
แต่ก่อนนี่เป็นโตเลขมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เห็นเป็นความฝันแล้วเดะ
อืมบัดนี้ต่องวดนี่บ่ฝันได้จักโตได้บ่แม่พอตอน
ก็
ตัวเดียวก็ได้บ่เอาหลายตัวก็ได้
นี่นี่มันก็
อืม
บ่ได้ตั๋วเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ศาลปู่คันเราบ่ซื่อมันก็
ค่ะ
เพิ่นบ่มาหาเนาะ
ค่ะแม่นแม่นเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวเราบ่เห็นเนาะแม่เนาะแนวเพิ่น
แต่ว่า แม่น ก็ได้อยู่จักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็มีความฝันเนาะผิดถูกเราก็บ่ได้ว่ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะแม่บ่เป็นหยังค่ะ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางค่ะแม่
ก็แต่เก่าคันหลังวันพระนี่เพิ่นสิให้ต่องวด
ค่ะ อืม
เพิ่นให้ต่องวดเลย
ค่ะ
ค่อนสิแจ้งพร้อมเดะ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่ามันสิเป็นตาบอกเพิ่นอยู่บ่คันแอดมินมาก็ว่าอยู่ผู้เดียวอยู่ <laughs>
ค่ะค่ะโอ๊ยบอกโลดค่ะบอกโลดบ่เป็นหยังค่ะโปรดภายค่ะ คือว่าแบบเราก็ให้เป็นทานซื่อๆค่ะแม่ถ้าเพิ่นเพิ่นโชคดีเราก็เราได้ทำทานไปนำให้เป็นทานไปเลยจั่งซี้น่ะค่ะ
เป็นแนวทางก็บ่ผู้ใดก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ให้เป็นใช่ใช่ แม่นค่ะแม่แม่นแม่นเพิ่นไปพิจารณาเอาดอกอันนั้น
ก็แนวเราบ่เห็นว่ามันเป็นตัวใดเนาะ
ค่ะ คือคือ
เห็นตัวใดก็บ่ได้ไปฟันธงตัวนั้นเดะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะ
แม่นแม่แม่นแม่น
เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด
อันนี้มัน ค่ะ มันมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแม่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าคันบุญเรามีมันสิเข้าโลดเดะบาดนี้
เข้ามานี่แต่ปีเพิ่นอั่นคนหลายๆน่ะ
ค่ะค่ะ
พรพารวยมาบ่
มาค่ะ ตอนนั้นยังทันได้เฮ็ด YouTube เลยค่ะแม่
แต่
มันนั่งอยู่นี่มันแหย่หมู่อยู่นี่แหละ
แปดห้าโอ้แปดสามแล้วก็เก้าห้า
ค่ะ
แล้วเก้าหนึ่งแต่เก้าหนึ่งมาน่ะเพิ่นให้มาตลอดเลย
ค่ะ โอ้ยค่ะ
แต่ซื้อบ่ได้คนคนเห็นนี่เอาบ่ได้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แต่เอาผู้อื่น
อืม
เพิ่นมาถ่ายทำเพิ่นก็
อืม
เพิ่นเห็นแม่นี่เพิ่นก็
อืม
เอาเงินให้แอดมินมาให้แม่นี่
ค่ะก็สิจั่งซั้นตั่วก็
ซื้อดอกไม้ดอกตอกไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะพออั่นได้โปรดได้ผายก็สิหาเพิ่นโชคเพิ่นหมานก็สิได้อันนั้นมาช่วยก็สิได้มาซื้อดอกไม้ดอกไหลไหว้ปู่คือเก่าเนาะแม่เนาะค่ะ
แม่น เพราะว่า แม่น
เพราะว่าเพิ่น
เพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นแนวทางซื้อบ่ซื้อก็
เออ
มักบ่มักก็ผ่านแม่นบ่
เออ พิจารณาเอาค่ะ
คือเป็นความฝันเว้าสู่กันฟังเนาะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่
อืม
เพราะว่าสิบ่บอก
ค่ะ
ย่าปู่ย่านั่นว่าบอกเพิ่นโลดว่าซั่น
จ้ะโอ้สาธุขออนุญาตเด้อค่ะเอา
ก็เลยได้บอก ปู่ย่าอยู่นี่
ค่ะ
เพิ่น
เพิ่นว่าจั่งใดแม่
เพิ่นบ่ให้ตั๋วเดะเพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่นำอยู่
ค่ะ ค่ะ โอ้ สาธุค่ะ
เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะก็สิได้บ่ตั๋วเพิ่น
ค่ะ ค่ะอืม
เมื่อคืนนี่เห็นอั่นเห็นเต่าตัวหนึ่ง
โอ้ เต่าตัวหนึ่ง
อยู่ในกระตา
ตุ๊เห็นเต่า
ไล่ไกลหั้นแหน่
เออโซ
มันอยากกิน
อืม อืมอืมอืมเห็นเต่าตัวหนึ่งอยู่ในกระตาติแม่
กระตาก็กระตาสี่เหลี่ยมเดะ
เออกระตาสี่เหลี่ยม เต่าก็สี่แม่นบ่ฮึ
แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี สิตีเอา
อืม
<laughs>
เต่าตัวหนึ่งอยู่ในกระตาสี่เหลี่ยมอืมให้ตีช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
เพิ่นนั่น เอฟ ซี เพิ่นตีเก่งอยู่ดอกตีเลขแม่นี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยเอาเราก็สิตีไปโลดมันคัน
อ๋อ
แต่ละคนมันสิตีบ่คือกันเนาะ
ค่ะ ถ้าพรตีนี่ก็เต่า โอ้ บางคนเพิ่นตีได้ เอ้า ตีช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องหาผู้ใดตีเป็นตัวใดก็เม้นมาใต้คลิปบอกกันเด้อพี่น้องค่ะ แบ่งปันกัน
ไป เห็นเต่าแล้ววันนี้ก็เลยไปกับน้อง
อืม ค่ะ
ไปกับน้องว่าไปเติมน้ำมัน ไปสองคนเดะ
ค่ะ ค่ะ
สองคนเลยไปเติมน้ำมันรถคันนั้นน่ะ
ค่ะ
อันผู้น้องว่าเติมบ่ได้ดอกเติมให้ข้อยแหน่ว่าซั้น
อืม
เลขรถแกนั่นหนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่อืม เลขหนึ่งห้าสี่เนาะค่ะเนาะ เลขทะเบียนรถเนาะค่ะ
พากันไปเติมน้ำมันไปพี่กับน้อง ไปสองคนน่ะ
อืม ค่ะ
ก่อนเห็นเต่าแล้วเดะก็เลยสิกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปเติมน้ำมัน ผู้น้องว่าเติมบ่ได้ดอกหั้นเติมให้ข้อยแหน่ว่าซั้น
อืม อืม
ก็รถเขาหั้นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขรถเขาก็หนึ่งห้าสี่เนาะ
ค่ะ
เลขรถเขาน่ะ
อืม แต่เต่านี่ก็เป็นสี่เดะเนาะแม่ เอาตามหลักสมมุติว่าเราตีเล่นๆกันนี่เนาะ ตี ตีแบบ ตีแบบเรามักนี่ค่ะแม่ ตีแบบแม่มักนี่
แม่น
แม่สิมักตัวใด ถ้าสมมุติฝันแบบนี้ อันนี้ อันนี้เป็นความมักส่วนตัวซื่อๆจั่งซี้น่ะค่ะ
การเต่ามันก็ลางคนก็ว่าเป็นเจ็ดเนาะ
โอ้ เต่าเจ็ดติค่ะ โอ้ ตัวหนึ่ง
ก็ เต่าตัวหนึ่ง
อืม ก็สิเป็นเจ็ดหนึ่ง
จักสิเป็นเจ็ดหยังให้พี่น้องเอฟ
บ่
ซี ตีเอา <laughs> แม่นี่บ่ตี
<laughs> เจ็ดหนึ่งสี่
ให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ตีเอาเลย
ค่ะอืมค่ะ
บางที่แม่นี่ก็ตีถูกบางที่ก็ตีบ่ถูกก็แล้วแต่
ค่ะ
เพิ่นสิตีเอาจั่งซี้นะ
ค่ะ อันนี้อันอันนี้แอดพอนก็สิขออนุญาตตีเด้อย่าเด้อปู่เด้อค่ะบ่ถูกจั่งใดก็สะกิดได้เด้อค่ะสะกิดแม่นี่บอกค่ะสิตีเป็นถ้าแม่เพิ่นว่าเต่าเป็นเจ็ดก็สิเป็นเจ็ดแล้วก็สิตัวหนึ่งก็สิหนึ่งแล้วก็กระตาสี่เหลี่ยมสี่แล้วแล้วก็ตีเอาจ้อๆ
เออ หนึ่งเจ็ดสี่เนาะติ
ค่ะแม่นหนึ่งเจ็ดสี่เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ตีเอา
หรือพี่น้อง เอฟ ซี ว่าจั่งใดติเพิ่นตีเป็นตัวใด
เนาะตี เออลองตีมาซอยกันดูพี่น้องค่ะ
เต่าก็ก็บ่ได้ตัวน้อยก็ประมาณนี้อยู่
โอ้เต่าใหญ่เนาะค่ะเนาะ
เต่าใหญ่อยู่
อืมเต่าใหญ่
เลยว่าเอ้าผู้ใดเอาเต่ามาใส่ตาไว้
อืม
เราบ่ได้ป่อนหัวออกมาเดะ
ค่ะ
เราก็อยู่ซื่อของเราล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเต่าตัวนั้น
อืม ค่ะค่ะ
แต่ก่อนแต่เก่าแม่นี่คันหลังวันพระน่ะสิเห็นโลด
โอ้ค่ะ
บางทีก็เป็นอาทิตย์บางทีก็มื้อหนึ่งบางทีก็สองมื้อ
ค่ะ
แต่ก็บอกให้บ่ได้ว่าเพิ่นสิบอกมื้อใดเนาะ
ค่ะแม่อืม
มันก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าเราก็บ่รู้
ค่ะ
สิบอกล่วงหน้าว่าเพิ่นให้เราเห็นมื้อใดเราก็บ่รู้คือกัน
ค่ะแม่อืม
เพราะว่าอยู่นำเพิ่นมานี่ก็ปีกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ เอาบัดนี้ค่ะแอดก็ขอขอบคุณแม่นี่เนาะค่ะรบกวนเวลาแม่เพิ่นทำความสะอาดน้ำหอน้ำโฮงปู่เฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอบคุณแม่นี่หลายๆเด้อค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่เด้อย่าเด้อขออนุญาตบาดคำเด้อย่าเด้อปู่เด้อค่ะ พี่น้องป้องปายที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝันแม่นีฝันแม่นเฮาก็ไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ความฝันก็เป็นคือจังแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะตีซอยกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อว่าอันสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ ทางแอดมินตีเป็นตัวนี้เนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็ทะเบียนรถก็สิเป็นหนึ่งห้าสี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะแต่แอดมินตีเป็นหนึ่งเจ็ดสี่เนาะค่ะ พี่น้องมักตีเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะคะแอดก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านเนาะค่ะบารมีปู่ตาขอให้ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านเนาะค่ะให้อยู่ดีมีสุขเนาะค่ะให้ถือหวยรวยเงินแสนเงินล้านถือรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะซอยเป็นกำลังใจบ่บ่ข้ามโฆษณาแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องอย่างสูงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบ ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนแล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ